สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับในช่องของฟาร์มวัวลุงเอกนะครับผม มื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่เจ็ดเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม มื้อนี้จะพามาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับผมตอนตอนเช้าๆนะครับผม ตอนน้องวัวเขาเขายังเขาอยู่ในคอกอยู่นะครับผมบ่ทันได้ออกไป อ่า ทางนอกนะครับ ตอนนี้ก็มีมีซื้อเข้ามาอยู่หลายตัวนะครับผม นี่ก็เป็นแม่ลูกนะครับผม แม่ลูกสีแดงนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นลูกของ เค เอฟ สามเก้าเก้านะครับผม แต่แม่เพิ่นบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับผม แต่ลูกก็ ถือว่างามนะครับผม เฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับ <coughs> ครับ แม่นี่ครับตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับผม แม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้ใหญ่เนี่ยนะครับผม สูงร้อย สี่สิบห้านะครับผม สูงร้อยสี่สิบห้า แดงนะครับผม แดงนะครับ แดงครับเครื่องดำครับตัวนี้ <coughs> แดงเครื่องดำครับ ตัวนี้จะเป็นงวดเถิกนะครับผม งวดเถิกน้อยนะครับผม ครับสีแดงนะครับผม ราคาสามหมื่นกว่าบาทนะครับผมตัวนี้ สามหมื่นกว่าบาท นี่ก็เป็นเชือกนะครับผมเชือกตัวนี้ค่อนข้างหูครับผม ครับจับได้สบายนะครับผมนารอนะครับตัวนี้ นารอ ครับสำหรับคนเลี้ยงวัวก็ มีความสุขนะครับผม นะครับ ปีก็ค่อนข้างสวยนะครับผมแข้งขาใหญ่นะครับตัวนี้หัวเถิก <coughs> ครับ ตอนนี้ก็เกือบเต็มฟาร์มนะครับผม ครับหลังจากสั่งฟาร์มมาได้ เสร็จประมาณสักเดือนนึงนะครับผมก็ทยอยซื้อเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับผมแม่พันธุ์ที่ อ่าเตรียมไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม ครับ ให้ลูกงามครับ ลูกงาม นะครับผม ลูกงามครับ แม่ใหญ่ใส่ได้นะครับผม ตัวนี้ก็น่าประมาณร้อยสามสิบเกือบสี่สิบนะครับร้อยสามสิบกว่านะครับผมความสูง ร้อยสามสิบห้าบอยู่นะครับ <coughs> ทางฟาร์มผมจะเน้นเป็นงัวงัวสีแดงนะครับ งัวสีแดงนะครับ นี่ครับแม่สาวครับแม่สาวน้อยนะครับผม ลูกแม่นะครับผม แม่สาวน้อยนะครับผม สวยนะครับ แดงจึงครึ่งครับผมสวยแดงครับ ครับ อายุยังน้อยๆนะครับผม อนาคตไกลเลยครับงัวแม่เนี่ย นะครับผม สวยนะครับ ให้ลูกได้หลายตัวแล้วครับผมให้ลูกงามนะครับผมแม่เนี่ย ลูกงาม นี่ครับมันเบิ่งแม่สาวครับมันแม่สาว นี่ครับ ถือว่าเป็นนางเอกนะครับผมตัวนี้ ครับสูงยาวเขาดีนะครับผม ถ่ายร้อยห้าสิบขึ้นนะครับร้อยห้าสิบกว่านะครับแม่เนี่ย แดง ตามตำราครับผม หูถึงปากนะครับ ครับผม ครับเป็น <coughs> เป็นการเลี้ยงงัว ต้นน้ำนะครับผม ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับเลี้ยงเอาลูกมันนะครับ บ่ได้เลี้ยงขุนคือเพิ่นนะครับผมเพราะบ่มี ความรู้ในด้านนั้นนะครับผมเลี้ยงเป็น ต้นน้ำนะครับผม เพื่อจะเอาลูกมันนะครับ <coughs> เลี้ยงเลี้ยงอาศัย ขยายพันธุ์ไปเรื่อยนะครับผมเอาจำนวนนะครับ ก็เลยค่อนข้างจะหาแม่พันธุ์มาไว้นะครับ หาแม่พันธุ์มาไว้ ครับ ก็ได้อยู่กับธรรมชาตินะครับผม อ่า ธรรมชาติอยู่กับครอบครัวนะครับผม ครับในเฮ็ดในอาชีพที่เจ้าของมักนะครับผม ครับ เพราะอาชีพนี้ถามว่าผมเคยเฮ็ดมาบ่ ครับผมเคยเฮ็ดมาอยู่ครับผมตอนตอน อ่า สมัยเป็นช่วงเป็นวัยรุ่นครับผมเด็กน้อยตอนพอดีโตขึ้นก็ได้ไปทำทำงานกรุงเทพนะครับผม แต่สุดท้ายก็ได้กลับมาบ้านเราคือเก่านะครับ มาอยู่กับไร่กับนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับผม อ่าเฮ็ดฟาร์มวัวไว้นะครับผมปลูกหญ้านะครับ ขุดสระเลี้ยงปลานะครับ ครับ ครับ เดี๋ยวมือมือหลังผมจะพาไปเบิ่งเถียงหน่อยนะครับผมที่ผมสร้างไว้นะครับ ครับผม ผมสากไว้ก็ พอได้นั่งพักนะครับผมเซามีแห้งนะครับ เย็นลมเย็นสบายดีนะครับผม ได้อยู่กับธรรมชาตินะครับผมกับหญ้ากับปูกับปลานะครับ ครับ มื้อนี้เดี๋ยวจะพาแค่มาชมฟาร์มวัวซื่อๆนะครับผม ครับ จะได้กะ เพื่ออยากเห็นหยังหรืออยากรู้หยังนะครับผมก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมเกี่ยวกับ การทำฟาร์มวัวนะครับผมติดต่อได้ผมก็จะตอบนะครับตอบบ่ได้ผมจะไปหาคำตอบมาให้นะครับผม สำหรับการเลี้ยงงัวแล้วก็การเกษตรบางอย่างนะครับผม หญ้าจั่งใดงัวกินดีหญ้าจั่งใดแบบ เฮ็ดง่ายบ่ต้องสับนะครับผมนะครับสับก็อันตรายนะครับเนาะ บางคนก็มือขาดมือใดไปนะครับผมก็เห็นมันก็เอออันตรายน่ากลัวนะครับการสับหญ้า เครื่องสับหญ้าบ่ได้มี safety ให้เรานะครับผม บางบางรุ่นนะฮะ ต้องติดกันเอง จ้ะ คลิปนี้ก็จอจบไว้แค่นี้นะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับผมของฟาร์มวัว ลุงเอกนะครับผมในช่องนี้นะครับผม ขอบคุณครับ